สวัสดี เราชื่อดาว จริงๆ แล้วเราเป็นเด็กในเมือง เราย้ายมาอยู่ที่นี่ ตำบลวังโพง ตำบลแห่งความทรงจำ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรก ดูสิ ตำบลก็ชื่อวังโพง โรงเรียนก็ยังชื่อวังโพงอีก ทำไมนะ แปลกจัง
หนูเพิ่งย้ายมานี่เหรอ ลูกเพ็ญศรีป่ะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกเลยนะเราเนี่ย
แต่หนูอยากรู้อะค่ะว่าทำไมชื่อตำบลถึงชื่อตำบลวังโพงเหรอคะ
มันเป็นวังน้ำ
มันเป็นโพรงน้ำ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตำบลนี้ถึงถูกเรียกว่าตำบลวังโพรง โดยตำบลวังโพรงของเรานั้นไม่ได้เรียกว่าตำบลวังโพรงมาตั้งแต่แรก เป็นตำบลไทรย้อยมาก่อน จนถูกแยกตัวออกมาเมื่อปี 2519 จึงกลายมาเป็นตำบลวังโพรงจนถึงทุกวันนี้ แล้วรู้ไหมว่าตำบลของเรามีทั้งหมด 9 หมู่บ้านเลยนะ และเขาไม่ได้ใช้ภาษาแค่ภาษาไทยกลางในชีวิตประจำวัน ยังจะมีไทยด่าน ไทยหล่ม สุพรรณ สุโขทัย และยังมีภาษาเหนือด้วยนะ อยากรู้ไหมว่าทำไมเขาใช้หลายภาษากันขนาดนี้
เดี๋ยวพี่จะบอกให้นะว่า เพราะว่าจริงๆ แล้วหมู่บ้านเราส่วนมากเป็นคนมาจากภาคอีสานและภาคอื่นๆ ที่เขาอพยพมาเนี่ยเพราะว่าสงครามกับกลุ่มคอมมิวนิสต์ที่เข้ามายึดพื้นที่และสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในละแวกนั้นๆ
แล้วที่ใกล้ที่สุดที่กลุ่มคอมมิวนิสต์บุกมาเนี่ยก็คือตำบลวังหินจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีผู้คนเสียชีวิตกันเกือบแทบทุกวันเลยนะ แล้วก็เป็นสถานการณ์แบบเนี้ยเกือบปีด้วยแล้วตำบลของเราใช่ไหมรับวัฒนธรรมมาจากอีสานพี่จะแนะนำเลยนะว่า หมู่บ้านที่รับวัฒนธรรมอีสานมาจากเต็มๆเลยเนี่ยก็คือหมู่บ้านเขาเขียวหมู่บ้านเขาเขียวเนี่ยมีวัฒนธรรมจากอีสานก็คือประเพณีแบกเทียนขึ้นเขาเอาบุญโดยประเพณีนี้เนี่ยจัดขึ้นทุกๆปีในช่วงเข้าพรรษา แล้วก็น่าสนใจมากเลยรู้ไหมเพราะว่าเราเนี่ยเดินเท้าแห่เทียนขึ้นเขากันระยะทางกว่า3 กิโลเลยนะแล้วก็มีเอกลักษณ์หนึ่งก็คือต้นเทียนต้นผึ้งที่ประดับด้วยดอกไม้สวยๆงามๆ
วันที่ 17 กรกฎาคมนี้ หนูมาได้นะที่วัดป่าเขาเขียว พี่จะพาไปดู หนูต้องชอบมากแน่ๆ ประเพณีแบกเทียนขึ้นเขาเอาบุญ ของชาวบ้านเขาเขียว ตำบลวังโพรง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เมื่อถึงฤดูกาลเข้าพรรษาของทุกปี ชาวบ้านจะร่วมกันหล่อเทียนจำนำพรรษา และแบกเทียนเดินเท้านำไปถวายที่วัดป่าเขาเขียว ชาวบ้านเชื่อกันว่า การได้ถวายเทียนจำนำพรรษาจะได้บุญมาก และเป็นแสงสว่างส่องนำทางชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง กล่าวถึงตำบลวังโพรงที่มีกลุ่มคนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานเนื่องจากผลของสงครามและกลุ่มคอมมิวนิสต์ที่ต้องการมายึดพื้นที่ ทั้งยังสร้างความเดือดร้อนและความหวาดกลัวให้แก่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นๆ รวมไปถึงตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นต้องย้ายถิ่นฐานมาที่ตำบลวังโพรง จากการตั้งถิ่นฐานของกลุ่มคนที่มาจากทางภาคอีสาน ก็ตามมาด้วยการนำวัฒนธรรมจากทางฝั่งอีสานมาเผยแพร่ และรวมไปถึงต้นผึ้ง ก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่ชาวบ้านนำมาจัดเป็นประเพณีแบกเทียนขึ้นเขาเอาบุญ
จากเด็กในเมืองที่ไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีท้องถิ่นมาก่อน วันนี้ได้มาลองเห็นกับตา รู้สึกประทับใจ ที่ได้มาร่วมประเพณีกับชาวบ้านในท้องถิ่น ปีหน้าเจอกันใหม่ แบกเทียนขึ้นเขา เอาบุญ